โอ้ย
Don't move, Jedi.
อย่าขยับเจได
Take them away.
จับตัวเขาไป อุ้ย
Missile propose emergency powers to the Supreme Chancellor.
ราชินีคนใหม่ <laughs> ราชินีคนใหม่ เราจะเป็นเคลียร์เอง
As my first act with this new authority,
Mister Sorry.
ขอโทษที่
create a grand army
เราจะ สร้าง
of the Republic <clears throat> to counter the increasing threats of the Separatists.
แล้วลุง หนวดคนนั้นไปไหนเนาะ
I will take what Jedi we have left and go to Geonosis and help Obi-Wan.
เราเราต้องเดินทางไปช่วย
Visit I will.
โอบิวันใช่
The cloners on Kamino.
โคนออนคามิโนะ ตอนนี้เราต้องไปช่วยโอบิวันนะครับ
We should hurry and get to Geonosis.
อาจารย์มาแล้ว
Obi-Wan may be in real trouble.
แล้วอาจารย์โยดาอยู่ไหน ไม่มีอาจารย์โยดา ถ้าฟันดูคิ้วมากเลย มาดูกันว่าเราปลดล็อกไปกี่ตัวละครมีจาจาบิง โอเค มอยเขียนอะไรอยู่
I can get you where you need to be.
โอเคนะครับ ต่อไปเราต้องไป ที่โน้ตอุดมไม่ใช่
All set. Drive safely.
ขับปลอดภัยนะ อ่าเราจะแท็กซี่ยังไงเนี่ยขับเองนะ อุ้ยโหเขาชอบท่ากระโดด อืม นี่ อืม มีท่ากระโดดซะก่อน อืม อืม เดี๋ยวแปลกๆนะ อืม เดินถอยหลัง มุมวอล์กมุมวอล์กมุมวอล์ก
My timeline is making me announce I have new hints.
มุมวอล์ก
There, now you know.
ไป แป๊บนึงเอาของฝากไว้ก่อน เดี๋ยวเอาไปฝากก่อนนะ เผื่อไม่มีการ์ดจอ เอาการ์ดจอไปด้วย การ์ดจอ การ์ดจอ เอามาด้วย ฮะ นี่นะครับ เราก็ได้การ์ดจอมาแล้วครับ อ้าว พังอีกแล้ว โอเค go let's go เราจะถึงฉากที่ผมพูดถึงแล้วนะ ตอนนี้เราต้องไปช่วยทั้งสามคนนั้นนะครับ มาคนละทางกับอนาคิงเลย โอ้โหดับ โอ้โห นี่ดู มา นี่ดูความเป็น ดูความเก่ง ดูความเก่ง วิชากระโดด กระโดดจิ้ม กระโดดจิ้ม วิชากระโดดจิ้ม วิถี วิถี วิถีกระโดดจิ้ม วิถีกระโดดจิ้ม แป๊บนึง ผมดูก่อนอัปเกรดอะไรได้ไหม คือตอนนี้คือมันโจมตีเบามาก ตอนนี้ นี้อะไร มิสลัสเตอร์ damage มันเพิ่มตรงไหนนะ คืออยากรู้ว่า damage มันเพิ่ม ทิศทาง Force Fever Attack Damage ตอนนี้เราอัปเกรดได้ไม่พอนะ ไปสตาร์ทเลยผมว่าน่าจะจบ episode สองละ เหมือน Clone War Clone War เลย
We decided to come and rescue you.
Good job.
เออ ดีจัง เออปาร์ตี้จะเริ่มขึ้นแล้ว เบื่อ เอือ ตีตูด ตีตูด หลบไปอย่าทำไอติมขาย อร่อย อะไรครับ เออขอขอบคุณครับ
I've got a bad feeling about this.
เอ อเป็น feeling ที่แย่ที่สุดเลย อุ้ย จิ้มมาคืออะไร What คืออะไร เอ้ย เสื้อขาด ต้อง ไป ต้องเสียตังค์เย็บป่ะน่ะ
Just relax. Concentrate. What about Pat?
มันต้องเสียตังค์เย็บเข้าใจไหม
She seems to be on top of things.
อุ้ย เอ้ย ใจเย็นครับพี่
Large claws you have. Good job! Really, this time.
โอ้ดีจริงๆ ตอนนี้เราต้องช่วยแต่ละคนนะครับ
Which one first, Master?
Take your pick. I'm not too fussy.
ขี่เลย ลงไปขี่ ลงไปขี่
They're a lot bigger up close.
ไปเร็วนะคิง คือทำไมเราต้องจับตัวนี้ อ่า ไปไหนต่อ อ๋อ ต้องฆ่าทีละตัว ไปอนาคิง เอากระดูกไล่ฟันมัน ไล่ตีตูด ตีตูด ตีตูด ไล่ตีตูด ตีตูด ตีตูด เหมือนมีสามตัวให้สู้นะครับ อืม เตะเลยมา มา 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 สลับสามตัวนี่มา วิชากระโดดจิ้ม กระโดดจิ้ม วิชากระโดด วิถีนินจา เอ้ย ไม่ใช่ วิถีเจได วิถีกระโดดจิ้ม อืม กระโดดจิ้ม กระโดดจิ้ม อุ้ย อุ้ย อืม กระโดดจิ้ม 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 กระโดดจิ้ม
Let's keep going.
อืม
Weaker. Let's keep at it.
อืม ฟัง ฟัน ฟันช้ามากเลย ฟันอย่างช้า โอบิวัน อย่าเพิ่งตาย ไม่ อืม ไปช่วย ไปช่วยพิกมี่กันเร็ว อืม ไปช่วยพิกมี่ก่อน
It's working. We're hurting it.
อุ้ย อุ้ยยาเออ เดี๋ยวเปลี่ยนทัน อืม
Stay focused. Just one left now.
Master Windu, how pleasant of you to join us.
This party's over.
Brave, but foolish, my old Jedi friend. You're impossibly outnumbered.
Obi-Wan was right.
Then war will soon begin.
Look around, Master. It has already begun.
นี่อะมาเจอกันอีกแล้ว กลางกรุงเฟส มา
Bounty Hunter!
วิถีวิถีเจได วิถีเจได บอกเลยอาจารย์อาจารย์คนนี้เก่งเก่งเก่งกับเอ้ย
Well, he's up against one of the most skilled Jedi alive. Does he mean me or you?
ดูถูกเหรออันนี้คือเขาเรียกว่าการดูถูก บินบินเก่งจังอ่ะพิกมี่พิกมี่มาช่วยแล้ว เจ้าหญิง อืมอืม ผมว่าเออเดี๋ยว Skywalker Saga นี่เป็นการย่อเนื้อเรื่องที่ดีนะ คือ คือสมัยก่อนอะคือแต่ละ chapter คือเหมือนจะเล่นจบสามสิบนาที แต่อันนี้แต่ละ episode ก็ล่อไป ถ้าเน้นเนื้อเรื่องจริงๆก็ประมาณ episode ละหนึ่งชั่วโมง อุ้ย กดไม่ทัน อาจารย์วินดูระวังอืม
More than fireworks and a jetpack to defeat a Jedi.
เอาวะล่ะตัวประกอบก็ มาตัวประกอบ ไม่ใช่ตัวประกอบ
You tell him, Master Windu.
Yeah, thank you, Master Mundi.
มาตัวนี้มา
Supportive as always.
อืม
Jedi dog. Dog?
เจไดเจไดเป็นหมา
They have no such thing on Glian
ฮะ หมาเหรอ
Perhaps Wolverine would insult me more.
ปัดด้วยมา ไปไหนไปอุ้ยขอโทษ อืม คือตอนนี้คือโคตรวุ่นวาย เออไม่นะ อุ้ยเออ ตายเถอะนะตายเถอะ ดูด้านหลังสิ ตายเถอะแบบนี้ตายเถอะ มันควรตายตั้งแต่หมาหมดขยี้ มาเลยโหพระเอก เย้เฮ่ ขึ้นมาเลยเจ้าหนูน้อย อุ้ย พอผมผมเอ้ย ไม่เป็นไรเจติมกินฟรี โอ้เอ้ย ยังไม่ตายอีก
The Jedi have amassed a huge army.
เจไดมาล้ม
My master will never allow the Republic to get away with this treachery.
อาร์มี่เรา ไม่เป็นไร master ของฉัน เจได
I will take the designs to Coruscant.
อุ้ย
They will be much safer there.
ของขวัญ เพียบเลย
If Dooku escapes, rally more systems to his cause.
ดูคุณเหมือนจะหนี รอด
He will.
จาก system นั่นไงเขาไปนั่นแล้ว นั่นมันดูกุลเอ้ย อ่ะฮะ อุ้ย เทคเม่
I can't leave her! Don't let your personal feelings get in the way!
ฉันต้องรีบออกไปหาเธอมันไม่มี เวลาทำแบบนั้นแล้ว
Follow that speeder!
ต้องรีบไปต้องรีบตามไปแล้ว ไม่ได้อาจารย์ผมจะไปผมไปหาเพกมี่ก่อนอาจารย์ อาจารย์ผมไปหาเพกมี่ก่อนแป๊บนึง ต่อไปเราต้องไปสู้กับเขาดูกูน
We must follow Dooku into that stronghold up ahead.
เราต้องตามดูกูนไป
Padme, she...
We have a job to do.
เราเพก มี่จะปลอดภัยเหรอแต่
What do you think
เรามีงานนะอนาคิงเรามี งาน
She would do her duty.
เอ้ยดาบเขียวมาจากไหนเนี่ย อ๋อ น่าจะไม่มีคนให้ดาบ
How are we gonna get up there, Master?
There will be something in that wreckage we can use. Come.
ดาบโดนยึดไปแล้ว เข้าใจไหมอนาคิงเรามีเอ้ย ดาบเหลือง
Good to see you're alive.
ตอนแรกดาบเขียวไม่เป็นไรถึงดาบจะเปลี่ยนเป็นสี
Through this way, but it took a direct hit.
เหลือง
Knocked us out of the sky like a sack of Corellian spuds.
เนี่ยส กายซาก้าอะไร
This gunship isn't much use now, so if you need it for
อ๋อพวกเดียวกัน ตกใจ
Jedi business, help yourself.
ขอโทษ ตกใจ เอ๊ะ ประกอบใหม่ อืมกระโดดสูง ไป เขาดูกูนอยู่นะไอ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  ป้าหกเจ็ดหรือเปล่าเจ็ดแปด แล้วเรา ทำอะไรเสียงอะไร อาบน้ำเหรอ จะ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 เออ เออเอออาบน้ำก่อนแป๊บนึงเปลี่ยนชุดก่อนเดี๋ยวมาสู้แป๊บนึงใส่ชุดก่อนเดี๋ยวมาสู้
We're trapped.
โอ้กับดัก มันคือยังไม่ได้ใส่เสื้อ ประตูปิด
It is imperative that Dooku does not escape. We can worry about our exit later.
Yes, Master.
ได้เลยมาสเตอร์
Which way shall we proceed, Master?
มี challenge ให้ทำอีก แล้ว
Matters not, so long as we reach Dooku before he flees the planet.
คือตอนนี้เราต้องไปทำอะไร นี่ เนี่ย เราต้องทำการเชื่อมต่อ นี่อ่ะ เอ้าทำไมไม่ใช้ดาบเข้าไปอ่ะ ผมว่าถ้าสมมติใช้ดาบฟันได้ไหม
If he asks, it was like that when we got here.
มา
Understood?
มาวิธีเจได ผมว่าด้านบนนั่นไงรู้ละด้านบนมีอะไรเห็นละ เดี๋ยวผมจะกลับมาเอาไอชีเมนต์ด้านบนอีกรอบหนึ่งนะครับ เอ้ยไม่ใช่ มันคืออะไร เดี๋ยวผมดูก่อน อะไรไม่รู้ มา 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 อืม อืม มา โอ้โห ดาบผู้สว่างไหนขอดูของโอบิวัน โคตรสว่าง ทำไมผม รู้สึกว่าสีเขียวสว่างกว่า
It's awfully dark in here. Dooku obviously doesn't have many guests.
สีเขียว สว่างกว่าแบบชัดเจนเลย เป็นดาบเลเซอร์ของจริงแล้วนะ ผมว่าดาบสีเขียวดูสว่างกว่า หรือมันเป็นการหลอก เหมือนมีงูด้วยนะครับ ผมได้ยินเสียงงู ไม่ใช่งู อืม วิ่งวิ่งแล้ว อืม วิ่งก็เดินจะ อุ้ย ไปเลย วิ่งแล้ว คานได้ปะเนี่ย คำถามคือเราจะไปต่อยังไง เลยยิงซ้อนแผนสะท้อน มีให้ต่อสองทางระหว่างไลท์ ต่อทางนี้ก่อนแล้วกัน
Wise move, Master.
ออกเป็นการฆ่าพวกนี้ก่อน
This is the right way. I can feel Dooku. I can feel him too, Master.
ผมว่าน่าจะเป็นมันเลือกได้สองอย่างนะครับระหว่างยิง
Sorry, just you.
เอา หรือว่า
It's very dark in here.
จะใช้ที่ช็อต
Make our big entrance. Remember, keep your head.
มาแล้ว มาแล้วเขาดูกูนมาเถอะ
Welcome, young Jedi. I trust your Padawan is behaving himself.
ยินดีต้อนรับ เจไดน้อย เอาลูกกวาดไหม อืม อ่ะอ่ะ
We'll take 'em together. You go in slowly on the left.
หนึ่งกินก่อนอาจารย์
No, Anakin, no!
เฮ้ย ไม่อนาคิงหยุด
My Jedi powers are far beyond yours.
เจไดที่มีพลัง
Now back down.
I don't think so.
ดูถูกเหรอ เฮ้ยถ้าถ้าจำไม่ผิดในหนัง โอบิวันเฉิดก่อน โอบิวันเฉิด อืม อืม มา มา บอกเลยเก่งขึ้นแล้ว เก่งขึ้นจากภาคหนึ่งแล้วมา มา เก่งขึ้นจากภาคหนึ่ง อืม อืม หนี หนีเก่ง
I'll let the locals have their fun with you first.
Fight us yourself, Dooku. Or are you tired already?
Steady, Anakin. He's trying to rile us up. Don't let him.
คือตอนนี้เราจะขึ้นไปยังไง
It's futile being down here. We must get him back on our level.
เป็นพลังฟอส เป็นนักซ่อมท่ออีกแล้ว เราต้องทำลายท่อนะครับ เราเป็นนักทำลาย เราไม่ใช่ช่างท่ออีกต่อไป อ๋อ ใช้ดาบเหรอ อ๋อ นี่ไง อุ้ย อ๋อ มันสามารถเริ่มตั้งแต่ตรงนี้ได้มา มาเสร็จแล้ว มา อืม อืม ฟันไม่โดน ร่วงเลย
You have interfered with our affairs for the last time.
เปลี่ยนตัวไม่ได้เหรอ สู้กันในความมืด หมา อืม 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 หมา อืม อืม หมา เอาปะล่ะ เอาปะล่ะ สีม่วงไปเลย สีลูกม่วงไปเลย
I warned you that my skills surpassed yours.
มาอาจารย์ ผมเคลียร์เองอาจารย์ ก่อนที่ผมจะมือขาดแล้วก็ไม่มีบท ขอเชิญก่อน บล็อกเก่งนะเราอะ บล็อกเก่งอ่ะ ผมเคลียร์อาจารย์ ทุกเป็นการสู้กับศิษย์ครั้งแรก ไล่ตีตูด ทำลายท่ออีกแล้ว
Why do you flee from us, Dooku?
อะไรน่ะ
Kenobi, have you taught him nothing?
He's a slow learner.
ต้องถอนขึ้นนะครับ โอเค เสร็จละ ต่อไปก็ทำไม่ผิด ทำลายเหรอ อ่า ไฟดับอีกแล้ว ขยันไฟ ดับ
I've had enough of this mild interruption.
โอบิวันอีกแล้ว โอบิวันเหนื่อย โอบิวัน
The
มาเอาปะล่ะจะเอาปะล่ะจะเอาปะล่ะจะเอาปะล่ะมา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  มาเหอะมาเหอะมา ไม่ต้องแล้วอนาคิงเดี๋ยวเคลียร์เองอืมอืม มาไม่ไหวละมา มามา มาดิมาดิมาเคลียร์กันดิมาเคลียร์กันดิโอบิวันโอบิวัน ไปอนาคิงต่ออนาคิง
Master Kenobi, you disappoint me.
อาจารย์ อาจารย์โดนงัด
Powerful you have become, Dooku.
อยู่คนดูมีพลังดิดู คุณ
The dark side I sense in you.
The Dark Side ทำให้ นายเปลี่ยนไป
I become
เอาได้เปลี่ยนตัวได้เล่นแล้วมามา
even you.
มาบอกเลยเก่งเอาแล้วอนาคิงแขนไม่ขาดเอาอนาคิงแขนไม่ขาด
To learn.
ทำไมเปลี่ยนเป็นโอบิวันแทนอ่ะ อ๋อโอบิวันถ้าจำไม่ผิดโอบิวันเหมือนจะโดนฟันนะครับ อืมอืม อืมไปไหนไปไหน โคตรพิ้ว เจไดเอ้ยโยดาโคตรพิ้วมา
Master Yoda, how are we going to reach him?
มาสเตอร์โยดา
An ally to us, the Force will say.
ขอให้พลังสถิตอยู่กับตัวเธอ นี่ดูกูน <laughs> ตอนฟันกันต้องคุยกันก่อน แล้วมันก็ทำลายแล้วไฟก็ดับ ดีแล้วมันจะทำไฟดับทำไม ดาบเขียวสว่าง แล้วไฟก็เปิด แล้วจะปิดไฟทำไม อ่ะอืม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  สู้ผิดคนละคิดผิดคิดสู้ผิดคนแล้ว ไฟเปิดอุ้ย อืม ช็อตโชว์ด้วยมา อุ้ยโดนบีบคออนาคิงช่วยด้วยอนาคิงอนาคิงเออไม่เป็นไรมาอะไรเนี่ยสบู่ตกเหรอผมเป็นทูเจไดละมามาเขาทุกคนมามามาอืมประดับวิถีการประดับเดี๋ยวเจอวิชาจิ้มวิชาจิ้มกดกระโดดไม่ได้เสียดายอุ้ยกดกระโดดไม่ได้อืมดูสเต็ปอืมอืมคนที่ใช้ดาบเขียวต้องใช้สมองนิดต้องไปทีละนิดนี่อะแล้วมือก็จะขาดใช่ไหมมือไม่ขาดด้วยเพื่อถ้าจะไม่ผิดคนที่โดนลุมล้มเป็นอนาคิงมือขาดอีกดี
Fought well you have, my old Padawan.
This is just the beginning.
พานวันคน เก่าแก่ของฉันอืม <laughs> ใช้พลังฟอสสู้โอ้ไปแล้วอุ้ยแป๊บนึงสบู่ตกไม่รู้สบู่หรือเปล่าพิกมี่มาแล้วจิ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 ้วไม่ได้เป็นพิกมี่อ่ะไม่ใช่อนาคิงบอกนะว่าจบ episode สองแล้วอ๋ออ๋อ
Welcome home, Lord Tyrannus. You have done well.
I have good news for you, my lord.
ดาซีเรียส
War has begun.
หลอด ของฉัน
Excellent. Everything is going as planned.
อันนั้นจะเป็นแผนที่นะครับ ถือว่าเป็นแผนเฮ้ยแต่งงานกันแล้วอนาคิงมือทองนี่แหวนแต่งงานเอาไปเฮ้ยเอาแขนนี้ออกนี่ตึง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 ไปถ่ายรูปจบจบ episode สอง episode complete The Battle The Jedi ปลดล็อกโยดาตัวใหม่เอ่อจะมี episode สามต่อนะครับโอเคแล้วเจอกันใหม่ครับ See you again next time ครับผมบ๊ายบาย